ตาลูกตาด้วย ตา เจ็บจังแม่คะลูกเจ็บจัง เจ็บจังแล้ว ทำไมยังไม่เห็นอีกเลย ยังไม่ถึงเลย ไปไม่เจ็บจัง
ไม่เหมือนเหรอ ไม่เหมือน เหมือนไหม ไม่เหมือนเหรอ
อะไรครับ เออหล่อไปเยอะ อันนี้
อ่ะ
ขี้
เพราะฉะนั้นนะคะจะเป็นการที่ เดี๋ยวพี่มิ้นจะบอก keyword แล้วนับ1 2 3แล้วคุณต้อง action แล้วดูว่าท่าจะเหมือนกันไหมนะ ลองนะลองนะลองนะอุ๊ยยากเหมือนกันนะพี่โฟร์ทำให้เหมือนลูกคุณหนูนะ
ขอโทษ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 ไม่ได้ใจขอโทษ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 ครับขอโทษครับขอโทษครับ
อืม
โอเคได้ครับ
ทุกคนคิดว่าจะมีเหมือนกันสักข้อไหมคะ
กลัวกลัวเลยด้วย พี่บีผมกลัว ผมกลัว
ลูกคุณหนูทำอะไร
มันมีหวานแล้วกลัวเกิน
ลูกคุณหนูทำอะไร เมื่อกี้มันล้มเองถูกปะ อ้าว พี่มิ้นนึกว่าลูกคุณหนูแกล้งโฟร์ทก็เลยจะช่วยลูกคุณหนู
เขาแกล้งผมเมื่อกี้เขาแกล้งผม
โฟร์ทแกล้งลูกคุณหนูเหรอ
โอ้โหดูได้
มีใครเห็นเหตุการณ์บ้างไหมคะ เห็นว่าใครแกล้งใคร
เฮ้ยเห็นไหมน้องขโมยบอกว่าใครแกล้งนี่ เห็นไห เออลูกคุณหนูแกล้งไปไม่เป็นไรเล่นเกมดีกว่าให้อภัยได้
ไปลูกไป หนูอ้าวแล้วหนูจะอยู่ข้างไหนกันหนูจะสลับข้างกันใช่ไหม
มีฝั่งนี้แล้วกัน ผมกลัวลูกคุณหนู
โอเค อ่ะจะเอกกันไหมอ่ะโอเค ขอลองนะขอลองนะพี่มินก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรอดไหม ลองเอาอันที่ง่ายที่สุดก่อนเลย หนึ่งสองสาม
แขนสั้นละสิ
เหมือนไหมอะทุกคนเหมือนไหมอะ เหมือนไหมเหมือนไหม
แขนสั้นละสิ
เหมือนไหมเหมือนไหมพี่โค้ชทำอะไรพี่โค้ชทำอะไรพี่โค้ชขยับมาให้ฝั่งนี้เห็นบ้างลูก เหมือนแล้วลูกหนูทำอะไรลูก โอ๊ย เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งผ่า
เออโอ้ยเก่งนะเนี่ย
น หรือเอาจริงนะ
เหมือนเลยนะเนี่ย
มันก็น่าจะเหมือนทุกข้อป่ะถ้าอย่างเงี้ย
ลองดูก่อนเผื่อ
เอาเหรอโอเคโอเคโอเค
มันได้ครับ
พี่มินจะเริ่มยาก หนึ่งสองสาม เฮ้ยเหมือนไหม เหมือน เหมือนไหมลูกเหมือนไหมหนูไปดูพ่อทำเหมือนไหมเฮ้ย เก่งมากอุ้ยเก่งอ่ะสองคนน่ะ
เก่งมาก
เราบอกว่าได้พ่อ โอเค อุ้ยอันนี้ยากอ่ะ ลองนะ ถ้าคำคือเขินจัง หนึ่งสองสาม หนู
เฮ้ยลอกเหรอ
พี่โฟร์ พี่โฟร์อยากรู้ไหมว่าลูกคุณหนูเขินจังยังไงไหนหนูทำเขินจัง เขินจัง อ่ะพี่โฟร์ทำไง
ฟิล ไม่ใช่ฟิลเขินอันนี้ฟิลเป็นหมัดแล้ว
ไม่ได้หรอกแล้วไงพี่โฟร์ทำไงเมื่อกี้ทำไงเขินจัง โอเค โมโห หนึ่งสองสาม เฮ้ย เหมือนกันไหม หนูได้พ่อหมดเลยเหรอ โมโหแบบว่าด้วยการแบบย่ำเท้าย่ำเท้าเหมือนกันทั้งคู่เลย เก่งมากโอเค เดี๋ยวลองดูนะ เป็นคำว่าหิว หนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจริงแล้วเหรอ โฟร์ รู้ไหมว่าลูกหนูทำอะไร
นะครับ
หนูต้องทำ
เออผมรู้อยู่แล้วชอบถกพุง
เก่งมากอ่ะทำไมคุณเหมือนกันขนาดเนี้ยอุ้ยโอเคโอเค ขอ งอน หนึ่งสองสาม เฮ้ย เหมือนไหมคะ หันข้างเดียวกันด้วยอะโฟร์ท เอาแล้วใครจะงออ่ะหนูกลับไปก่อนลูกถูกต้อง เฮ้ยสองคนคุณใจตรงกันเยอะมากนะโฟร์ทอันนี้ยากมากลูกคุณหนูอันนี้ยากมากสองสาม เหมือนเดียวเหรอ
เหมือนอะ เก่งมาก
เฮ้ยทำไมเฮ้ยเก่งมากเพราะคำว่าสู้ๆมีเยอะมากเนาะอย่างนี้ก็สู้ๆอะไรก็สู้ๆแต่ว่าโอ้โหทั้งโฟร์ทและลูกคุณหนูเหมือนกันเลยสู้ๆโอเคอะถ้าไม่เหมือนนี่ไม่ได้เฮ้ยขอเพิ่มอีกคำหนึ่งก่อนก่อนเราจะไปคำแบบสุดท้ายนะ ง่วง หนึ่งสองสาม เหมือนไหมคะ
อยู่นี่อยู่นี่นอนนอน แงะ เฮ้ยเฮ้ยมันตายหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยหายใจอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยปั๊มหัวใจ
เรา ลูกคุณหนู ร้อนยังคะ ร้อนยังลูก โอ้ตอนแรกน้องไม่เป็นอะไรเลย ตอนนี้ อ่ะ สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายละสุดท้ายจริงๆ
พี่ไม่รู้ยังว่าทำไมผมเหนื่อยกว่าเดิม
หุย เอาคำนั้นเลยโอเค คำว่าเหนื่อยหนึ่งสองสาม เหมือนได้ไงอะ เหมือนไหมคะ โอ้นี่พ่อเขารักคุณมากเลยนะเนี่ยลูกคุณหนูเหมือนหมดเลยเพราะฉะนั้น mission นี้โฟร์ทกับลูกคุณหนูผ่า
เฮ้
นอ่ะ
รู้ทัน
เก่งมาก
เฮ้ย นั่นนั่นนั่น
อ๋อช่วยเขาตั้งใจจะช่วยพี่ทีมงานลูกอ่ะงั้นสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกับแฟนๆสักอันหนึ่งนะพี่โฟร์ทนะ
อ๋อช่วย อุ้ยแรงมันเยอะ อุ้ยอุ้ย
เอาจริงเหมือนออกกำลังกายไหมโฟร์ทเล่นกับลูกคุณหนูอะ
ก็ผมบอกมันเหนื่อย
อ่ะโอเคพี่โฟร์ทจับ3อัน2ชุดลูก หรือ3อันชุดเดียวแล้วเดี๋ยวให้ลูกคุณหนูจับชุดหนึ่ง เอาไหม
เอาได้
คุณอ่ะ3อันชุดหนึ่งก่อน
ผมได้อยู่แล้ว
อ่ะแล้วคุณอ่านนะของคุณ อ่ะคุณอ่านก่อนอ่ะแล้วลูกคุณหนูมาลูกสามอันชุดหนึ่ง
อ่ะ ของผม D 21ครับ D dog 21
D 21อยู่ไหมคะ
อยู่หรือเปล่าครับผม
D 21ค่ะ ถ้าอยู่ลงมาหาทีมงาน SF เลย
พี่เมย์เป็นไงล่ะเหนื่อยไหมล่ะ
ได้บ้างไหมลูก
T 19
ไม่ได้เลยเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยลงใหม่ลงใหม่
พี่โฟสอันที่สองเลยลูก
T 19ครับ T Thailand 19
T19 ค่ะอยู่ไหมคะ อยู่นะ โอเคแล้ว
โอเคครับ B 18โอ้โห
ได้เยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยว
พี่มีต้องสุ่มแล้วแหละ
อุ้ยโอเคสามพอดี
ถามพอดี
ไม่แต่ว่าตอนแรกมันสามพอดีนะพี่มีขออีกอันนี้นะ
พอดีเลย
แล้วสุดท้ายหนูพูดครบยังของ คุณเลย
B boy 18ครับ B boy 18
B18 ค่ะอยู่ไหมคะ อยู่นะลงมาแล้วนะ โอเค B18 อยู่เนาะโอเคค่ะ ทีมลูกคุณหนูบ้าง นี่ B3 ค่ะ B3 อยู่ไหมเอ่ย เอ X19 ค่ะ โอเค และสุดท้ายครับ S1 ครับ S S S F ครับ โทษครับ S1 นะ โอเค เรียบ
ใครแพ้ต้องโดนลงโทษสิ
อ่ะ ถ้าแพ้โดนลงโทษ เอาไหมลูก หุยเขาเอา
อย่า มา
เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
โอ้ ยขอโทษขอโทษ
อ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้มันโดนตรงไหนไม่รู้มันแข็งขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ
เฮ้ยงอนเลย ไม่
ขอโทษ
โอ๊ย
ขอโทษอย่าหนี
ลูกคุณหนู
อย่าหนีขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับโอ้ยเจ็บแน่เลยอ่ะโอ้ขอโทษครับ
โอ้ ย เอาไม่ตั้งใจนะ
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจนะ
อันนี้ไม่ตั้งใจแต่อันอื่นนะตั้งใจ โอเค งั้นทีมพี่โฟร์เชิญมาก่อนเลยครับ
ขอโทษครับ
แล้วก็ชมพี่ข้างหลังลูก
ขอโทษครับ
อ่ะไปอยู่กับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
พ่อโฟร์ด้านนู้นก่อน
ขอโทษครับ
อ่ะ ไปง้อกันตรงนู้น
ขอโทษครับขอโทษครับ
หนู อ่ะ หนูมาฝั่งนี้
ขอโทษครับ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 เย้
อ่ะ อ่ะ
ไม่เหมือนทำบ้าตบหัวแล้วลูกอะ
กติกาง่ายง่ายมากนะคะ นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้พ่อบ่นเฉย
แฟนๆเชิญตรงนี้ได้เลยค่ะ ใกล้ๆได้เลยนะ โอเค ทั้งสามคนเดี๋ยว เดี๋ยวพี่โฟร์จะวาดรูปแล้วทุกคนทายว่าคืออะไรนะ
เอ๊ะ
โอเคนะ ไม่ได้พี่โฟร์
ได้สิทำไมจะไม่ได้
มีเวลา2 นาทีนะ โอเคพร้อมนะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ใบ้ว่าเป็นอาชีพค่ะ ใส่ไม้นะ ถ้าจะตอบว่าใส่ไม้นะลูก ชาวประมงถูกค่ะ เก่งมาก เป็นอาชีพลูก พี่โฟนไม่ต้องลบไปเหรอลูก หรือว่า
แก๊ป ไม่ใช่
โฟร์หนูว่าโจทย์อยู่ใช่ไหม
คนแกร็บคน แกร็บรถแกร็บไบค์
ไรเดอร์ภาษาไทยเรียกว่า
ไรเดอร์แกร็บ
อ่ะเขาขี่อะไร
ขี่มอไซค์
อาชีพคือ
คน
มอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะให้เถอะค่ะไปค่ะ อุ้ยนี่ชัดมาก อีกที่
พยาบาล
ถูกต้องค่ะ อุ้ยนี่ก็ชัด พูดกับอะไรคะ ถูกต้องค่ะ
เอเลี่ยน
ไม่ใช่เอเลี่ยนค่ะ โอ๊ย
เดี๋ยว นางแบบนางแบบนางงามนางงาม นางแบบ นายแบบนายแบบ นายแบบอาชีพ
จริงๆได้แล้วค่ะนางแบบถูกค่ะ โอเค น่าจะมีโอกาสแพ้ลูกคุณหนูแล้วโฟร์เอาจริง ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอลุ้นนะเดี๋ยวรอลุ้นนะขอบคุณนะคะ
อันนี้คือไว้ท่าทางครับ
โฟร์ได้กี่ข้อนะคะ5ข้อ
ใน5 ข้อ
โอเคนี่จริงแล้วอ่ะโฟร์เขาแบบ
ฮ่อฮ่อ ทำให้ได้สิ
ปล่อยไงเพราะรู้ว่าลูกคุณหนูต้องเล่นแต่หนูไม่ต้องวาดรูปลูก เดี๋ยวหนูไม่ต้องวาดรูปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องไปอาบน้ำใหม่ถ้าหนูวาดรูปนะเดี๋ยวหนูจะมีไฝ7
มันจะเก่งเกินนะ เฮ้ยฮะ
เม็ดจริงๆลูกไม่ได้นะลูกโอเคเพราะฉะนั้นของลูกคุณหนูเดี๋ยวเราจะให้น้อง acting นะ โอเค
รู้ไหมใครวาดเองขึ้นมา
เชิญทีมลูกคุณหนูได้เลยค่ะ
นะมา อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ
เดี๋ยวเราจะเล่นเลยเป็นลูกคุณหนูใบนะคะ
เดี๋ยวแต้มฝ่ายดู
โอเคแต่เขาใบเก่งมากเขาใบเก่งมากเขาสามารถยืนอย่างเป็นหน้ากระดานได้เลยค่ะนี่ค่ะโอเค
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
ลูกคุณหนู พ่อทำได้5โฟพี่มินไม่หานะ
ไม่ มันเลอะก็เลยจะเช็ดให้อ่ะ
เดี๋ยวมันโดนจริงพี่มินไม่หานะ
ไม่เป็นเลอะอย่างนี้เฉยๆอ่ะเล่นเกมเล่นเกมแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
โอเคพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ชัดมาก ลูกคุณหนูใบ้ชัดมาก
ดีดกีตาร์
กอริลลา
ชัดมาก
กอริลลา
ทำอะไร
เต้น
อาชีพอะไร
อ่า
ถูกต้องค่ะ เอาเลยลูก
ดีเจ
เต้นเขาเรียกว่าอาชีพอะไรคะ
ดีเจกี่โมง
แดนเซอร์ถูกต้องค่ะ
แดนเซอร์กี่โมง เอาเดี๋ยว
พี่โฟร์ทอาชีพคือ
นักแสดง
เรียกว่าอะไรคะอย่างหนึ่ง
ดารา
อีกอย่างหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ศิลปิน
ศิลปินอะไรคะ อยู่ค่ายไหน
GMM
ศิลปินเรียนถูกค่ะ หนูเคยไปปะหนูไม่น่าจะเคยไปนะพี่ว่า เอานี่ลูก
เอาอะไรนะอ่ะคืออะไรอ่ะ อ่ะมาดิอ่ะเอาสิเอา อะไรนะยังไง
ตำรวจถูกต้องค่ะ เฮ้ยท่าเหมือน เขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
หาเขียด หาเขียด อาชีพหาเขียด เฮ้ยทำอะไร
เขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
เช็ดตูด
หาของ
อีกอย่างหนึงค่ะคนนั้นคนนั้นคนนั้น
อ๋อ
นักสืบ
ถูกต้องค่ะ
อะไรนะ นักสืบ สืบกี่โมง
ลูกหนูทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่คะ
โยกออกกำลังกาย
ขุด ขุดอะไรไม่ออกเลยค่ะ ขุดอาชีพอะไรอาชีพที่เราไปขุด ขุดดินคืออาชีพอะไรคะ
กรรมกร
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เนี่ยเขาปลูกอะไรเขาเรียกอาชีพอะไร ชาวนาถูกค่ะ ชนะไหม ลูกหนูได้6 คะแนน
จะบอกให้
เก่งมาก
เกิดมาไม่รู้สึกว่าแพ้ใครแล้วรู้สึกอัปยศเท่านี้
ขอบคุณนะคะ
แพ้หนู
ลูกคุณหนูแต่ว่าเราจะลงโทษพ่อจริงเหรอ
ใส่หน้าใส่หน้า ใส่หน้าเร็ว
จริงเหรอจริงเหรอ หนูจะลงโทษพ่อจริงเหรอ จริงเหรอ
ไอ้
จริงใช่ไหมหนูจะลงโทษยังไง
พูดออกมา ถ้าไม่พูดแสดงว่าอะอะไรนะ อ๋อ คือทำอะไร อ๋อ คืออะไร
โฟร์ทกติกาคือกติกาโฟร์ทโฟร์ทรับบทลงโทษ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร เก็บ แล้วเก็บยังไงอ่ะ อ๋อ คือทำอะไร อ๋อ เก็บยังไง อย่างนี้เหรอ ยังไงนะ
สรุปใครโดนลงโทษคะ โฟร์ทแล้ว
เก็บยังไงนะ <laughs> ร้องเพลงสิ
นี่โอเคนะ ถือว่ายอมแบบว่ารับบทลงโทษจากลูกคุณหนูไปนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวสองทีมเดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะคะ เชิญทีมพี่โฟร์ทก่อน
เก็บยังไง อย่างนี้เหรอ ยังไงนะ
สรุปใครโดนลงโทษคะ โฟร์ทแล้ว
เก็บยังไงนะ <laughs> ร้องเพลงสิ
นี่โอเคนะ ถือว่ายอมแบบว่ารับบทลงโทษจากลูกคุณหนูไปนะคะ
ไม่จบนะ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ พอ
เดี๋ยวพวกคนพี่มินไม่ช่วยนะ
วันนี้คงทุบสะโพกทั้งวันเลยพี่มิ้น
โอ้ยเดี๋ยวคนน่ารักค่ะพี่มินเอาเก็บละพี่มินเอาเก็บละพี่มินเอาเก็บละเอาเก็บละไม่ให้ลูกคุณหนูละอ่ะโอเคอ่ะถ่ายรูปนิดนึงครับโฟร์กับลูกคุณหนูครับเชิญครับแฟนเชิญเลยค่ะ
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยเหนื่อย ไม่จบนะ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ พอ
เดี๋ยวพวกคนพี่มินไม่ช่วยนะ
วันนี้คงทุบสะโพกทั้งวันเลยพี่มิ้น
โอ้ยเดี๋ยวคนน่ารักค่ะพี่มินเอาเก็บละพี่มินเอาเก็บละ
ไม่เอาไม่เอา
ครับสำหรับกิจกรรมเหนื่อยไหมลูกคุณหนูเหนื่อยไหม โฟร์ทเหนื่อยไหม ดูจากหน้าดูจากหน้าอ่ะแล้ววันนี้นะคะก็หวังว่า
สาม อ่ะ เอ๊ะ
ทุกคนจะ enjoy เนาะ อ่ะลูกคุณหนูกอดกอดให้กำลังใจพี่โฟร์ทหน่อยครับ อ่าค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวคนที่ชมภาพยนตร์นะคะเดี๋ยวเรามีชมภาพยนตร์กันต่อเนาะ
ได้เหมือนกัน
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเปล่า
เราได้ไปกับพ่อพ่อด้วยไหม พ่อพ่อไม่ซื้อตั๋วเครื่องบินให้เหรอ
อ๋อพอดี ที่นั่งไม่พอ ตัวมันใหญ่เกิน
เดี๋ยวไว้เขาทำเครื่องบินให้เครื่องบินส่วนตัวโอเคไหม ดูหน้าดูหน้าอ่ะก็ เนาะทุกคนน่าจะดีใจนะคะที่น้องได้ไปปฏิบัติภารกิจนะคะก็คิดว่าไงทุกคนก็คงจะส่งกำลังใจเชียร์เฟิร์สเฟิร์สอยู่แล้วนะแต่ไหนๆวันนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะแล้วส่งเสียงตบมือดังๆให้เป็นกำลังใจให้เฟิร์สเฟิร์สเลย
ครับผม ครับ ในเรื่องใช่ครับ
เนาะ ลองดูนะลองดูนะยากยากแต่ว่า
ยากมาก แต่ว่ามีคนถูกแล้วแหละ มีคนถูกแล้ว
ทำได้ดีทำได้ดี
ลอง กระซิบกระซิบบอกกัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปกับแฟนๆช็อตนึงครับเชิญเล
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ย เฮ้ย พี่อยากเห็นลูกคุณหนูมากับสำรวยมากเลยอะโฟร์
เออได้นะ
ดูจากพลังแล้วน่าจะแบบสนุกอะ
เคยมาไหมครับเคยใช่ไหมเคยไหม
ลูกคุณหนูกับสำรวยเคยเจอกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ปะ
อ๋อ
มา cover เป็นสำรวยหนึ่งสองสาม
ไม่แกล้ง
อ๋อนี่เขาเรียกว่าบูลลี่ป่ะ เขาเรียกบูลลี่ป่ะ
ไม่ไม่อ่ะโอเค
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่อ่ะ
มันคือการโคลนนิ่งนะคะเพราะเดี๋ยวดูเอลิโอแล้วจะมีเรื่องของโคลนนิ่งอยู่ในนั้นด้วยนะอ่ะโอเค ถ่ายแล้วครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะคุณ
ครับ ได้ขอบคุณมากขอบคุณพี่มิ้นมากเลยนะครับขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันวันนี้ที่มาหากันนะครับผมขอบคุณที่ support กันนะครับตลอดเลยขอบคุณ น่ารักที่สุดครับผม
นี
ไว้เจอกัน่งานอื่นๆนะครับผมอีก 4-5 วันเดี๋ยวเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย
อี โอเค
ไม่ต้องคิดถึงนะไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องคิดถึง
อุ้ยโฟร์โฟร์โฟร์
หรือว่าจะคิดถึงกันไม่ต้องคิดถึง
โฟร์โฟร์ ในเอลิโออ่ะมันมีประโยคนึง
อะไร
โอเค bye love you เฮ้ยคุณพูดกับแฟนๆหน่อยได้ไหม
อ๋อ โอ้ย โอเค bye love you see you นะ เจอกันนะครับผม อะไรนะครับ ขอบคุณครับผมครับเจอกันเจอกันบ๊ายบาย้
เย ขอบคุณนะคะ
เย้ บ๊าย บายบ๊ายบายขอบคุณครับบ๊ายบาย
Enjoy the movie นะขอบคุณลูกคุณหนูนะลูกป้า ระวังตกเวทีลูก ไป